ครับตุ้มแพรว พาเพลินครับ สวัสดีตอนเช้าเนาะครับ วันนี้ผมว่าจะพาทุกท่านมาหาตกปลาหน้าดินเนาะครับ อยู่แม่น้ำสงครามบ้านเฮานี่แหละครับ หาอยู่หากินเนาะ อยู่ใกล้ๆบ้านนี่แหละครับ วันนี้ก็มากับน้องแพรวคือเก่าครับ
สวัสดีค่ะ
นั่งเฮ็ดหยังมื้อนี้ <laughs> ผมใส่ ขาตั้ง คันเบ็ดนะครับ ขาตั้งคันเบ็ดที่ เอฟ ซี ส่งมาให้นะครับ พี่น้อง เราจะใส่ลองเบิ่งนะครับ ว่าจะเป็นจังไดเนาะ ลองเบิ่งว่าพี่น้องจะเห็นบ่เวลาปลากินเบ็ดนะครับ ผมก็บ่แน่ใจนะครับ แต่ว่าเราก็เอามาใส่เพราะว่า เอฟ ซี เพิ่นส่งมาให้นะครับ ขาตั้งคันเบ็ดครับ แบบสั้นๆจังซี่เนาะ ปกติเราจะใส่ ขาตั้งคันไม้ไผ่พาดลงข้างล่างนะครับ มื้อนี้ก็มาทดลองเบิ่งครับ ช่วงเช้าๆปลาขึ้นดีอยู่เนาะครับ ตอนนี้ก็แดดออกแล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาลุ้นนำกันว่าจะหมานคือบ่หมานมื้อนี้
อืมอืมเอาแล้ว โอ้ วาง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  เหลืองเอาแล้วจ้า ตีเหยื่อพันได้แล้วอยู่ หลังที่สองขวามือจ้าคันเหลืองเฮา <laughs> หน้าตื่นเต้น อู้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  อู้ ป๊าดกดบักแหงพี่น้องเห็นบ่จ้า อู้
อืมอยู่
อยู่จ้า
ไปเว้ย
ปาด
เงี้ยบ่เลย
ตีเหยื่อบ้านได้แล้วอยู่ปลากินเบ็ดแล้ว ปลาหิวเหยื่อ
นะครับตัวแรกเข้า
มาแล้วจ้าตัวแรก
สองวินาที โอ้
แปลงใหญ่โอ้
มันครับ
มันมานจ้าโอ้ใส่ใหญ่เลย
วนถุงวนถุง
<laughs> คันเขียวอู้อู้ ปาด อู้
แห้ง
<laughs> เรากำลังมาสิว่าคันเขียวปลากำลังตอด
หน่อยว่าให้หนึ่งแห้ง
กดหัวใส่เลยเว้ย กดแห้งปานนี้เป็นตัวน้อยบ่ โอ้
โอ้ยอยู่
แปลง ใหญ่อยู่ เปิด
คนหน่อยแล้วนี่ นะพี่น้อง
มันมานจ้ามันมานมาเรื่อยๆช่วงเช้าๆของเฮา
มาเรื่อยๆครับ
มีแต่ใส่ใหญ่เลยเว้ย
เกือบตามฝ่ามือ
<laughs>
เมื่อนี้ค่อนข้างจะลมแห้งพอสมควรเนาะครับ ป่าเฮาก็เข้ามาเรื่อยๆอยู่ครับ เริ่มต้นฤดูกาลของหน้าหนาวเนาะเข้าตั้งกอครับ จักหน่อยเดือน สิบเอ็ดไปนี่ก็เริ่มหนาวเริ่มมีลมเข้ามาแล้วครับ ลุ้นนำกันครับ ปลากระมังครับพี่น้อง นะครับใส่สวยอยู่เนาะ ปลากระมัง น้องแพ้วเข้าไปบ้านนะครับพี่น้อง มันมันครับ ตัวน้อยครับพี่น้อง ผมว่าอยู่ตอดได้ได้ได้อยู่แล้วก็หายนะครับ ปลากระมังน้อย มาเรื่อยๆครับ
อืมอืมอืม โอ้ โอ้ วัด เป็นตาใหญ่แท้ หนักบ่
หนักอยู่ บ่เห็นเบ็ดอยู่ไสล่ะ
<laughs>
แดดส่องพี่น้อง
มีแต่ผู้สายตาบ่ดี เจ้ายังบ่ได้ใส่แว่นเจ้ายังเหลียวบ่เห็นเลย
โอ้ตัวนี้ตัวนี้
อู้
พันมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
เป็นไงบ่ อุ้ยหลุดหลุดหลุด ปล่อยปลาอีกแล้วจ้า <laughs>
ซาพันครับก็เลย เอาคืนซ่า
บ่เอาสวิงไปตักเนาะ
นะครับพี่น้อง
หลุดพอดีใครอยู่จับทัน
มันมันครับ
มันมานจ้ามาเรื่อยๆจ้า
เอาอยู่บนนี้ ลมแห้งเนาะครับ พัดผักตบเข้ามาเกี่ยวสายเอ็นเขาเนาะเพราะว่าผมตั้งขั้นสูงครับเขาก็เลยเกี่ยวได้เนาะครับ คัน เขาเปลี่ยนไปใส่ ต่ำๆคือเก่าเขาจะลอยผ่านนะครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนไปใส่ตัวนั้นนะครับมื้อนี้ลมแห้งเขาใส่ตั้งขั้นบ่ได้ ปลาให้ผักตบ
ตบบ่
จัก อยู่บ่มื้อนี่ เล่นผักตบเบื่อ
<laughs> มาลากมาเอาเขาขึ้นฟัง
โอ้ปลา
ปลาบ่
ปลา
โอ้ ปลาปลา เออขอ ขอใจกินเนาะกินตอนผักตบมาพอดีติลี่ในผักตบ
สวยอยู่ครับ
มันมาจ้า <laughs> พี่ตุ่มเปลี่ยนขาตั้งเรียบร้อยแล้วเนาะจ้าเวลาผักตบมาจะได้ลอยข้ามไปเลยเนาะจะบ่ได้ติดเบ็ดเฮาอีก ลมแห้งจ้าผักตบไหลมาน้ำล้มหลายก่อเบ็ดเปลี่ยนไปสามรอบแล้วจ้า <laughs> รอบนี้เปลี่ยนขาตั้งแล้วลุ่นไปน้ำกันยาวๆเลยจ้า ตอนนี้ก็เป็นเวลาสิบเอ็ดโมงเช้าเนาะจ้ะ ปลาเฮายังเงียบอยู่ ตอดแล้วก็หาย ตอดแล้วก็หายจ้ะ อาจจะเสียงดังแน่เนาะจ้ะ เพราะว่าฝั่งตรงข้ามเพิ่นสูบน้ำบ่ทันได้เซาอยู่ <laughs> ลุ้นไปนำกันจ้า อู้อู้อู้เร็ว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 เหลืองอู้ อยู่บ่อยู่บ่
อืม อืม
อู้น่าจะแย่จ้ะ ปลายเบ็ดโกงเลย
จันบ่วะ
ลุ้นไปนำกันจ้าว่าปลาอิหยัง มาแล้วมาแล้ว
โอ้ยจัน
เย่บ่ เย่บ่
โอ้โห โอ้โห ตำเนียง
เรียบร้อยจ้า
มาแล้วครับ รอมานาน
นวลจันทร์ พาพาพาเอาผ้ามาคลุม
ใส่เครื่องโล่นะครับ ตัวนี้ โอ้มวนเสียงไอเสียงปั๊มสูบน้ำมั้ง
<laughs>
อู้ยังนี่
ก่อกันมาบ่
ในสายเอ็นมาพร้อมบ่
<laughs> เอาคุ้มเอาคุ้ม ใส่ เครื่องโลจ้ะ
เครื่องโล่ครับ
ห้าหกขีด
มันมันครับ
มันมานจ้า
ตัวนี้ยังไม่ทันได้เห็นผมแต่เห็น
<laughs> เขียวเขียวเขียว อู้
รู้ว่าบัน
อยู่บ่ <laughs> อยู่บ่
อาจจะเป็นตัวน้อย
ปลาน้อยบ่อยแป้งน้อย
ตอดอยู่สองรอบสามรอบ
<laughs> ขั้นเขียวนี่โอ้ย เอาดีขนาด
สวยงามอยู่ เห็นไหมครับ
ปลาอีแป้งจ้า
สวัสดีแท้ๆตัวซ้ำนี่
<laughs>
เบ็ดเท่าเบอร์ไงเนาะครับ ตัวซ้ำนี่ก็อาจจะติดยากแน่ <laughs> ย่ำเขาตอด
คันเหลืองเอาแล้วจ้า มันแม่นอยู่หรอบ่ อู้
แปลง
คุณแปลงมาอีกแล้วจ้า แม่นบ่
อยู่น้องแห้ว
มาแล้วจ้ามาแล้ว ใส่ อู้ โอ้ ปลาอีแปงหลายขนาดเลยจ้า
เดี๋ยวนี้ครับ
มีแต่ใส่สวยๆทั้งนั้นเลย
ยังไงมันนี่ถึกบุกอีกแล้ว
<laughs> มันมานจ้ามาเรื่อยๆจ้าปลาเฮา อืมอืมเอาแล้ว
อืมอยู่บ่บัน
อู้ อยู่บ่
อยู่บ่
เปิด
แกง
ปลาอีแป้งอีกแล้ว อู้อีแป้งเขาดีจ้า มาแล้วมาแล้ว ไงบ่ โอ้ใส่เดียวกันเบิดเลยจ้า
สวยสวยสวย อะไรเลยครับ
ใส่สวยๆจ้าใหญ่ๆมันมานจ้า อู้อู้เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วอู้
โอ้
ใหญ่บ่
แกง
โอ้ปลากินเรื่อยๆจ้ามื้อนี้ ช่วงเที่ยงๆมาปลากินเรื่อยๆเลยจ้า
ครับ
มันมานจ้ามันมาน มีแต่ปลาอีแปง
จะไปแป้งเขาเลยมึง
ปลาอีแปง ถล่มเบ็ด <laughs> อู้อู้อู้ อู้เขียวพันเขียวอู้
นี่ครับนี่
อู
เดี๋ยว้นี้กัน
ใหญ่แท้ๆใหญ่แท้ ปอด มายัง มาแล้วจ้ามาแล้วมาแล้ว อู้ อู้ กดเบ็ดลง ใส่ละปลา
เงี้ยเด้อ เขาแล้ว
อืม ของต่อ
ท่านไหนเนาะ
ต่อที่อย่างนั้นเด้อ
ไม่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 
เขาขึ้นแล้ว
นี่ นี่ก็เนาะ หน่อยเนาะ
อืม
ก็ได้ลงสบบไป
นี่บ่ ไปขึ้นมาได้เมื่อกี้นี้
ไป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 
ไปบ่
เดี๋ยวนะ เอาไปลง
ฮะ
เอาไปลง
ปลาอยู่บ่
เอาไป
อยู่บ่ ไปขึ้นไปได้เมื่อกี้นี้ จะให้พี่ตุ้มลงน้ำไปเอานะจ้า ระวังระวัง อู้อู้อู้ เอาบ่ อู้ จับจับจับ ได้เร็ว
พี่น้อง
อู้
เออหากทักไอ้เกษตรน้ำ <laughs> นี่ครับของซ้ำนี้ นะให้เอาขึ้นไป
ย่านแพ้วได้ลื่น หลงไปงมเอาปลาแนะนำเลยจ้า
มันมันครับ สี่ห้าขีด
<laughs> นึกว่าปลาหลุดแล้ว
มันหลุดแล้ว
อู
เราย้อนลง จะได้ผาเอา เอาผามันครับมือ
เอาผ้าเอาผ้า
ใส่ผ้าจังอยู่ครับจังโมมือเนาะ มันครับ ผาคงสิบ่ตื่นดอก
เอาไปได้ลงเลิกนะ พี่ตุ่มโชว์ฝีมืองมปลาแนะนำ <laughs> อย่างเพียวได้ลื่น <laughs>
กำลังห่อนพอดีพี่น้อง
มันมานจ้ามาเรื่อยจ้าช่วงบ่ายของเขา ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสองโมงจ้า ปลาเฮายังเข้ามาเรื่อยๆอยู่ ลุ้นไปนำกันอีกชั่วโมงหนึ่งจ้า
ตอนนี้ก็เวลาบ่ายสามกว่าๆนะครับได้เวลากลับบ้านเฮาแล้วเนาะแดดลมลมตกแล้วครับ ผมก็เลยว่าจะเก็บเบ็ดกลับบ้านนะครับเดี๋ยวเรามาเบิ่งปลารวมนำกัน นี่นะครับปลารวมเฮามื้อนี้ได้ค่อนข้างหลายอยู่ครับ บ่แม่นจะบ่ได้นวลจันทร์เนาะก็มาเรื่อยๆอยู่ครับ ไปลุยน้ำไปเอาตัวหนึ่ง <laughs> นอกนั้นก็เป็นปลากระมังครับ มีอยู่สองใส่มื้อนี้ มีอยู่สองอย่างเนาะ <laughs> ถือว่าหมานอยู่เนาะน้องแพ้ว
จ้า
แต่ว่ามื้อนี้เฮาบ่ได้เฮ็ดเมนูให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับ ไว้โอกาสหน้าเนาะ <laughs> เท่านั้นแพ้ว
จ้า ขออภัยหลายๆนะจ้า
ไว้โอกาสหน้าครับ เดี๋ยวเราจะเฮ็ดเมนูให้พี่น้องเบิ่ง มื้อนี้ก็หมานเติบอยู่ครับ น้ำกำลังไหลเอื่อยๆเนาะ <laughs> โอกาสดีๆจะมาแก้มือใหม่ครับ มื้อนี้ตุ้มกับน้องแพ้วก็ขอขอบคุณทุกท่านเนาะที่ติดตามและให้กำลังใจมาตลอดครับ ตุ้มกับน้องแพ้วก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ